ครับวันนี้เจอช่องผมเหมือนเดิมตลาดไนท์ครับตำบลแอมตำบลทุ่งเสลี่ยมครับอำเภอทุ่งเสลี่ยม มีอาหารทะเล มีปลา มีหมูทอดครับ นี่ครับผมมีน้ำหน้าไปแล้ว แตงโมก็มี ลูกละ20ลูกละ30ขนมหวานครับ นี่ครับ ผลไม้ก็มีนะครับ ใครอยากกินอย่างกับมาครับ ตลาดไนท์ อำเภอทุ่งเสลี่ยมครับ สาวกับแงมครับคนทุ่งเสลี่ยมแงมหน้าตาดีทุกคนครับ ของลำที่คุณมักนะครับนะขนมเนี่ย เต็มไปหมดครับ พริกมะเขือก็มีใครมักเผ็ดมาเด้อ พอเผ็ดเขาบอกคืนตังค์เลยครับ เจออีปุย อีปุยเมียไอ้นัทครับ อันนี้อีปุยเมียไอ้นัทครับนะครับ พี่ยัดสวัสดีครับ อันนี้ปุ๋ยเมียไอ้นัทครับนะครับ เขามาเจอมันเมินครับ
เป็นได้
<laughs> ไอ้นัทอันนี้ไอ้นัทผัวไอ้ปุ๋ยครับสวัสดีครับ ไปได้
ไปอะไรมาอะไรไปเดียวนะลงมาอย่างฟัดมาเนี่ย
ปาคุณนายมาซื้อกับข้าว
มาอย่างตลาดปอข้ามนะ
มาเอารถตุ๊ก
เก็บตลาดว่ะ
มาช่วยเก็บตลาดนะครับนี่ครับไอ้นัทมันเปลี่ยนอาชีพแล้วนะครับวันนี้ครับมันมาขายข้าวอ้อมครับ นี่ครับ มาช่วยแม่ แม่เท่าครับ อีปุ๋ยนี่เป็นอึ่งแล้วครับวันนี้มันแมนครับ แน่ใกล้จะถอกไข่แล้วครับหน้าฝนเนี่ยครับถอกละ <laughs> สรุปไม่หญิงไม่ใจ ว่าโอ้ยนัทมันได้ลูกสาวครับ แล้วรถมึงแล้วไม่ได้นัท
ก่อนปีใหม่
บอกกูว่าหันมันยากอย่างเนี้ยแต่วันนั้นกูไปหันคุมไม่ได้อะ
คนละกัน
ว่าจะแน่น่ะ
เอากันแน่แล้วน้องไปกันหรือเปล่ากันนั้นล่ะ
กูนึกว่ามันรู้อย่างแตะรู้อย่างว่า ว่า
ใช่กันนั้น
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เจ๊ปุ๋ยครับรถเจ๊ปุ๋ยรู้ครับลงข้างต่างมันเป็นยังไงครับเจ๊ปุ๋ยครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงครับ
ตอนนั้นเราได้ไปโตย
ว่าอ๋อ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากป่ะครับ
เร็วมาก
ว่าเจ๊ปุ๋ยได้ด่าผัวครับวันนั้น ฮะ
ไม่ได้
จะไปด่ามั้ง
ถามเลยถามพูดเลย
ไอ้นัทเมียมึงด่าว่ามันแจ้งว่า ตั้งแต่มึงมาได้วิ่งรถนี่มันอู้ดีกับมึงได้ยังอ่ะ มันก็มาอู้ดีเหมือนเดิม มึงนี่ต้องไหว้ผัวนะปุ๋ยนะ มาละ แล้วมึงมาอย่างมาเปลี่ยนขนมก็ตังแม่มึงไงเนี่ย
ซื้อขนม
ประหยัดคนมาแล้วมันจิกตังประหยัดเลยว่าไปจ่ายค่าแชร์ครับนะครับ
มาได้มาขายมาช่วยเก็บ
มันจิกตังว่ายายมาแม่วะ
เดี๋ยวบัตรผมนะเดี๋ยวบัตรมาเฉพาะวันพุธ
บอก
มาวันพุธ
โอ้ครับเดี๋ยวผมไปเดินตลาดน้อยต่อครับ เดี๋ยวเดินมาโม้ตัวใหม่ครับ แล้วคุณเมย์อีเมย์ไปไหนเนี่ยมาเลยนะ สตางค์ก็อยู่กับมัน นี่ครับ ปลาทอดทอดก็มีครับนี่ คนไข่กลางงามครับ อยู่ในวัดนะครับ นี่ครับ โอ้ไปปุ้นมาได้ครับเดี๋ยวเจอลิขสิทธิ์ครับ
เก็บนะคะ
มีน้ำส้มมีครับ
ต้มคั้นสดนะคะ
นี่กุ้งก็มีครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราวนมาถามสัมภาษณ์ไอ้นัทต่อครับ ไปปุ้นมาได้ครับเดี๋ยวเจอลิขสิทธิ์ครับเขาเปิดเพลงนัทครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไรครับวันนั้นครับ เมียด่าเราใจคอบดีหรือว่าอะไร มึงเอาเป็นความจริง ฮะ มึงขวัญเสียที่เมียได้นะ มันด่ามึงว่าอะไรพ่อมึงบอกแน่นมันรู้เดี๋ยวน่าจะ แล้วเจรจา อีปุ้ยนะมึงเอาลูกเขี้ยงมาให้กูลูกเขี้ยงกับยางหัวนะ
บอกว่า
บอกว่าให้กูไปเอาไปบ้านหมดกูยังไม่ได้ไปเอาเลย
หัวขึ้นมาแล้วบอกว่าเลยแสดงว่าไปเอาหาไปจอด
จอดเฮี้ยงกูไปถึงวันรถยางหัวกูให้หยงไปจอดแล้วนะไอ้หยงก็เอาลูกเขี้ยงไปชกหักนะ
เอาเพี่ขาย
ลูกเขี้ยงมันนะแก ไอ้นัทพอดูแลลูกน้องมึงอะเขาแจตีไงหลวงพ่อศิลา <laughs> ชกหัก นี่ครับมันนะครับไอ้นัทหันนี้เนี่ยเมียมันกระด้ามันเก่งครับมันน่าด่าเนาะ
เคยเมียแก
พ่อเท่ามาไหวนัท แล้วมึงอย่ารถออกกี่ไรนะเขาขวางหมดเลย
เนี่ยออก เก็บเสร็จแล้วหอกกลับแล้ว
ฮะไม่ อ๋อเราไปเหยียดรอกับปิด โอ้ โอ้ย
อันนี้เอายังให้ดีกว่า
นัดมันนะครับไอ้นัทอะ มันอ้อนไม่เท่าหมู ขอตังค์ไม่เท่าซื้อเบียร์ไม่แรงหมูมึงเนี่ย มึงสารภาพกูมา
ได้สักแบบเก็บหมด
ว่า แล้วเมียมึงจิกตังค์ไม่เท่ามันจะไรวันนี้ไก่ควา
กูเด้อ
มึงสารภาพอีปุ้ยไปไหนละ มึงรักตังค์ไม่เท่าเท่าไหร่
ไม่เท่าไม่เท่าขายของ
โอ้มันจิกตังค์แม่มันเลยปุ้ยมันเล่าให้ผมฟังหมดละเวลาไปกินเบียร์แล้วก็แหละ นี่ครับมันพอมันรักตังค์แม่มันซื้อขวานี่ นะพอเนาะมีตังค์นี่ครับ
บ่มีหัวใจ
มันรักตังค์แม่มันเอามาพอเร็วๆนี่หลักฐานครับหลักฐานครับเนี่ยครับอีปุ้ยเมียไอ้นัทครับ
ตังขาวตังแก้แช
โอ้มันใกล้หรือเปิดนี้มันจะหา ของผมได้ขนมหวานครับผมลดหุ่น วันนั้นเราขวัญเสียนิดหน่อยป่ะครับที่ลดลงครับ
บ่เสีย
อ่ะ
บ่
มันด่าเขานักว่า
ที่ด่าดู
เหมือนอธิบายให้หนานฟังมาแบบแต่ความ
บ่ด่า
ไปขับ10 ล้อเหรอ ฮะ
เขามาจ้าง
โอ้ขับ10 ล้อเขาก็มาแจ้งมาแล้วอากาศเขาไปอย่างไรช่วงนี้ก็แก๊ก
ผมก็แงกแน่นนะมาไทยฮออ่ะ
มีความรู้สึกอย่างไรบ้างที่เราลดลงคิดถึงลูกถึงเมียลูกคอหาเมียหาเอาเมียล่อเอาที่เอาอีปุ๋ยแขวนคอไปกรอบใส่กรอบแขวนคอไปเป็นไรบ้าง รอดตายเพราะอีปุ๋ยครับมันบอกอะรอดตายเพราะเมียมันด่าครับมันบอกอะ มันเลี่ยมกรอบเอาเมียมันแขวนคอเลยพอดูกรอบมันจะอันมกไหนครับพอหัวตัวเมียมัน <laughs> ผมคิดไปแล้วว่าผมจะมาถ่าย YouTube ก็เจอปุ๋ยพอดีครับ มันโทรมาบอกน้องว่าไงบ้าง ตอนรถลงอะ
บ่บอกเตี้ยตอนแรก
เออ แล้วมันใครมาบอกกับน้องอะ
มันจะ
มันว่าไง
ว่าหารถยางระเบิดคว่ำ
เออ มึงว่าไงบ้างอะ
บ่ว่าใด
มึงถามก่อนว่ารถเป็นหยัง ว่าคนเป็นหยัง
บ่ แรกกูจะฮู้ถามว่ารถใผ มันว่ารถเฮาหรือแกอะ
เออ
ตอนแรกมันวิดีโอคอล คงวิดีโอคอลมา
เออ
แล้วมันก็วิดีโอคอลไปตี้รถกลางถนนหั้น แล้วถามว่ารถใผเนี่ย ว่ารถเฮาหรือแก
แล้วมึงเนี้ยนะ ใจบ่ดีเลย
จิตหนึ่ง
เออ แล้วถามมันว่ารถหรูนักว่า หรือว่าผัวไปไหนพ่อง ถามมันก่อน
รถหรูนักว่า
ว่า โอ้โห ไอ้นัท ชีวิตมึงมีค่าน้อยกว่าอันนี้มันนะ โอ้ อะไรนะ ใจมาครับ นี่มันใจมา มันใจผัวซ้ำกับคนในครับเนี่ย ปอกพญาโหดครับ ฉายาใหม่มันปุ๋ยปอกพญาโหด กี่เดือนแล้วครับ ตอนนี้ครับ
7 เดือน
ฝนตกนี่ก็เกิดได้เลยครับเนี่ย <laughs> ถ้าใครลุ้นนะครับว่ามันจะออกมาเป็นกะเทยหรือว่าผู้หญิงหรือว่าผู้ชายหรือว่าทอมครับ แต่ป้อมันนี่กลัวแม่มันขนาดนะครับ นัทมีอย่างจะฝากบอกเมียไหมครับ อ๋อ บ่มี โอเคครับ อันเมื่อกี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ